สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในเช้าของมื้อวันที่ 1 เดือนมิถุนายนค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากสาวแม่ลูกอ่อนนะคะ เน้นย้ำเช้าวันที่ 1 มิถุนายนค่ะพี่น้องคะแนวทางมื้อนี้ของสาวแม่ลูกอ่อนนะคะสิได้มาเป็นตัวใดพาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาแล้วได้นี่ค่ะเนี่ย
ค่ะ
FC โทรมานำหลายคนตั้งแต่เช้ามานี่เพิ่นว่าติดตามให้ในเด้อว่าซั่นว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ มีอันใดเปลี่ยนแปลงบ่เนาะค่ะ
อันความฝันมื้อเช้านี่ค่ะ
ค่ะ
เราความฝันฟังกันเนาะค่ะ
ได้ค่ะ
ความฝันฝันว่าเขาสิมาเอารถ บัดนี้มีผู้ชายสองคนสิมาเอา แต่ว่าคล้ายๆคือว่าดาวนี่ไหมค่ะดาวแล้วเขาสิมาเอาสินะ
ค่ะ ค่ะ
ที่นี่ก็เลยบ่ให้เขา ก็เลยว่าข่อยบ่ให้หมู่เจ้าดอกก็เลยว่า บัดที่นี่ก็เลยว่า อันหมู่เจ้าสิเมียหมู่เจ้ากับเมียเลยหมู่เจ้าข่อยบ่ให้หมู่เจ้าดอกก็เลยว่าสิ
ค่ะ
แต่ว่าไอ้ บ่เพิ่นกัน เลขสามโตวนี่ จับซีใส่ค่ะ
เอาซี่ใส่หวัดดีคะ
แม่นค่ะเอาซีใส่ เพราะว่าเป็นผู้หญิงมาบอกค่ะก็เลยเอาซีใส่
ค่ะ
เป็น471ค่ะ สามตัว
471
แม่นค่ะสามตัว471
ค่ะ
บัดนี้ บัดที่นี่ก็เลยว่า ไอ้ ก็ความฝันก็เลยว่า มันแม่นอยู่บ่หมู่เจ้าสิมาเอาก็เลยว่าจั่งซี้ บัดนี้เพิ่นเลยว่ามาเอาแล้วหมู่เจ้าอัน เอารถมาแล้วหมู่เจ้าบ่ส่งข่อยก็มาเอาตัวเพิ่นก็เลยว่าจั่งซี้ในความฝันแม่จ้ะ
ค่ะ
บัดที่นี้ก็เลยว่าเลยคุยกันกับแฟน แล้วเอาความฝันมาใส่ เลยเป็น471ค่ะ
โอ้471แล้วทะเบียนรถที่เขาเจ้าสิมายึดนี่ทะเบียนหยังคะ
61ค่ะ
โอ้ทะเบียน61ว่าติค่ะ
แม่นค่ะที่บอกว่าให้กัน 61 16 นี่ค่ะ
โอ้ โอ้มันคือมาตรงกันแท้
แม่นค่ะ ก็ มันจังซี่ไหมคะมันขี่รถไปตลาดบัดที่นี่ ก็เลยรถก็เลยตำหมาค่ะ
อ๋อค่ะ
บัดที่นี่ก็สิให้กันไว้นี่ก็คือว่าถ้าเทียมันออกมา6116ค่ะก็เลยกันให้กันไว้
อืมค่ะ
แต่ว่าเว้าเพิ่นมักนะมัก71ค่ะ
ค่ะ
มัก71เพราะว่า มีแม่ย่ามาออกบอกแม่ย่ามาบอกความฝันน่ะที่ว่าสอนให้ฟังน่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นย่าค่ะ
โอ้เป็นยาบ่
แม่นค่ะเป็นผู้หญิง
อืม
ผู้ใหญ่ผู้ดำๆค่ะ
ค่ะ
มานั่งบอกว่าไอ้มันออกปีละเที่ย งวดนี้นะมันออกปีละเที่ยเพิ่นว่าจังซี่
ค่ะ
แล้วทีนี้เพิ่นก็เลยบอกว่าไปซื้อเอาเด้อ71เพิ่นเลยว่าจังซี่
เออเว้าตัวเดียวเลยเนาะ
แม่นค่ะบ่มีหลายตัวค่ะเพิ่นบอกว่าไปซื้อเอาเด้อ71เพิ่นเลยว่าจังซี่
อืม ค่ะ
บัดนี้มื้อเลขในความฝันเนาะจ้ะมื้อเลขสิออกก็เลยไปซื้อ
ค่ะ
71บัดที่นี่ไปซื้อ71กันบ่บัดที่นี่ก็เลยซื้อเลขบ่กลับบัดนี้
อืม
มันเลยออกล่าง17
ค่ะ
บนออก71
โอ้
จ้ะก็สิมั่นใจไหมจ้ะมั่นใจ71อ่ะ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยจับ4มาใส่เลยเป็น471ค่ะเลข3ตัว
โอ้ค่ะค่ะ
แต่ว่าไอ้เพิ่นก็เลยว่าไปซื้อเอาเด้อเพิ่นก็เลยว่าจังซี่งวดว่าหันเพิ่นก็บอกไปซื้อแต่งวดวันที่16พฤษภาคมเพิ่นก็บอกไปซื้อแต่ว่าบ่ได้ซื้อจ้ะ งวดวันที่1มิถุนายนนี่เพิ่นก็เลยบอกอีก
อืม ค่ะ
ก็เลยบอกให้ไปซื้อ71
ค่ะ
เพิ่นบ่ได้ให้กลับดอกแต่ว่าหังบอกให้ FC กลับซื่อๆเพิ่นบอกว่า71เพิ่นบอกว่าจังซี่ไปซื้อเอาเลยเพิ่นเลยว่าจังซี่
ค่ะ อืม ค่ะ
บัดที่นี่แม่ก็เลยบอกให้กัน61ไว้นำแน่หาเทียมันหรือว่ามันสิออกล่าง61หรือบน71จังซี่แม่จ้ะก็เลยอยากให้กันไว้นำ
โอ้ค่ะค่ะ
บ่เพิ่นฝันก็บ่มีฝันเพิ่มเติมหรอกค่ะฝันแค่นั้นล่ะแค่เว้าสู่ฟังล่ะ
อืมค่ะ
บ่ได้ฝันหยังอีกฝันมีแต่ว่าเขาสิมาเอารถเท่านั้น
ค่ะ อะในความฝันนี่ให้เขาไปบ่เกาะหือ
บ่ค่ะบ่ให้
บ่ให้ติ
แม่นแต่บ่ให้ในความฝัน
เออ ค่ะ
บ่ให้เขาก็เลยกลับไปซื่อๆผู้ชายสองคน
อืมค่ะค่ะ
ก็ เลยจักสิตีจังไดกับแฟนแท้เด้
ค่ะ
ก็เลยว่า บ่ให้เขาก็แสดงว่าตัวเก่า
โอ้
71นั่นล่ะ
จ้ะ
ก็เลยลองลงมาก็เลยเป็น61ค่ะกัน 61
อืม กัน61ไว้เนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ
อืม
แต่ว่าตัวมักอีหลีนั่น71ตัวย่ามาบอกนั่น71
ค่ะ ค่ะ
มั่นใจค่ะ
โอ้ ปีละเที่ยว่าติละว่า
แม่นค่ะปีละเที่ย
อืมๆๆค่ะค่ะได้
มั่นใจค่ะ มั่นใจ71ค่ะ
ค่ะมั่นใจ71นะคะ
แม่นค่ะมั่นใจ71
เออได้ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
บ่เปลี่ยนค่ะบ่เปลี่ยนกับ61เท่านั้นค่ะ
ค่ะ เออได้ได้ค่ะ FC โทรมาจ้าดึกๆพุ่นดิ
ค่ะ
ค่ะ <laughs> ตามแล้วเห็นแน่โอ้รู้สึกสิมั่นใจเลากว่าหมู่ว่าซั่นแล้วว่า FC บางนึงวางสายกันเราก็เลยว่า
จ้ะ จ้ะ
ก็เลยบอกเพิ่นว่าเดี๋ยวสิตามให้ดอกเรานัด9โมงเพราะว่าเรามีแม่อันเรามีลูกอ่อนเราสิยากอะนะค่ะ
ค่ะอยากกินเพิ่นหน่อยเนี่ยก็เลยฟ้อนเขาบ่นำแล้วก็เลยพอเพิ่นเลยพาไปเรียนค่ะพอดีพาเมื่อกี้นี่
เออ ได้ได้ค่ะโอ๊ยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
ให้ FC โชคๆมันๆนะคะ
จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
อะ ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากสาวแม่ลูกอ่อนค่ะมื้อนี้เช้าวันที่1มิถุนายนนะคะเน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะพี่น้องคะแนวทางของสาวแม่ลูกอ่อนค่ะ471นะคะพี่น้องคะ471 7117นะคะแล้วก็ตัวร่องเนี่ยตัวกันก็คือ61นะคะพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางเช้านี้แนวทางจากสาวแม่ลูกอ่อนค่ะจังใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่านะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากสาวแม่ลูกอ่อนค่ะสำหรับพ่อพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าว่าอยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะสำหรับแนวทางของสาวแม่ลูกอ่อนนะคะ ได้มาปีละเทื่อเท่านั้นนะคะพี่น้องคะปีละเทื่อเท่านั้นนะคะพี่น้องคะเอาถ้ามักถ้าชอบแนวทางของสาวแม่ลูกอ่อนนะคะหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมานี่เรา เพิ่นก็มาบอก3ตัวนะคะแต่ว่าสาวแม่ลูกอ่อนเราก็เนาะพี่น้องเราก็เลี้ยงลูกอ่อนจังซี่นะพี่น้องเราก็เลยบ่ได้ซื้อ นะคะเพิ่นก็มาบอก เป็นยาเล่านะคะมาบอกนะคะไปพี่น้องคะ เอาเช้านี้นะคะก็มีเพียงซ้ำนี้นะคะ FC โทรเข้ามาหลายมากๆโทรเข้ามาถามแนวทางของสาวแม่ลูกอ่อนนี่ล่ะพ่อพี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ